แนะนำบทอัลอินซานบทอัลอินซานหรือบทอัดดะฮรีเป็นบทมาดานียะมี31องค์การที่กล่าวถึงเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโลกอาคิร์โดยเฉพาะความสุขสําราญของบรรดาผู้ยำเกรงมีธรรมะซึ่งพำนักอยู่อย่างทาวรในสว,นสวนสวรรค์อันบรมสุข บทนี้ได้เริ่มชี้แจงถึงเดชานุภาพของอัลลอฮ์ในการสร้างมนุษย์ไว้หลายขั้นตอนและเตรียมให้เขารับหน้าที่ที่จะถูกมอบหมายในเรื่องของการเคารพภักดีโดยอัลลอฮ์จะทรงให้เขามีประสาทความรู้สึกต่างๆเช่นการได้ยินได้เห็นเป็นต้นบทนี้ได้กล่าวถึงความสุขสําราญที่อัลลอฮ์ทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่เขาในปรโลกสําหรับชาวสวรรค์ ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความสุขอย่างละเอียดพอสมควรโดยกล่าวถึงพวกเขาในการปฏิบัติตามคำม,มั่นสัญญาการให้อาหารแก่คนยากจนโดยหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์การกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์การกล่าวว่าแท้จริงอลัลลอฮ์ได้ทรงให้ความปลอดภัยแก่พวกเขาในวันที่มีแต่ใบหน้าบูดบึง้งหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบุคคลเหล่านั้นแล้ว บทได้สรุดีถึงสิ่งที่พวกเขาจะรับจากอาลัลลอฮ์เช่นการตอบแทนและการได้รับเกียรติในสถานที่พำนักและสิ่งที่อลัลลอฮ์จะประทานให้แก่พวกเขาเช่นเมตตากรุณาและความโปรดปรานในวันแห่งการตอบแทนบทน,นี้ได้กล่าวต่อไปถึงความสุขสําราญของชาวสวรรค์ในเรื่องของการกินการดื่มเครื่องแต่งกายและคนรับใช้ที่วนเวียนรับใช้พวกเขาในยามเช้าและยามเย็น วันนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงว่าอัลกุรอานนี้เป็นข้อเตือนสติแก่ผู้ที่ใข้ครวนหรือผู้ที่มีความคิดเห็นที่ฉลาดสุขุมซึ่งต้องการแสงสว่างจากอัลกุรอานด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ แน่นอนการเวลาที่ยาวนานได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์เมื่อเขาไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงเลยอินนาลกนัอินซานมินนุตฟตินอัมชจนับลีฮิฟลนามีอันบรอถ้าจริงเราได้สร้างมนุษย์มาจากน้ำเชื้อผสมหยดหนึ่งเพื่อเราจะได้ทดสอบเขาดังนั้นเราจรึงทำให้เขาเป็นผู้ได้ยิน ป็นผูดด้เห็นถ้าจริงเราได้ชี้แจงทางนำให้แก่เขาแล้วบางทีเขาก็เป็นผู้กระตันอยู่บางทีเขาก็เป็นผู้เนรคุณถ้้จริงเราได้เตรียมโซ่ตรวน

เป็นตาน้ำพุที่พวงเบาของอลัลลอฮ์จะได้ดื่มพวกเขาทำให้มันพวยพุ่งออกมาอย่างล้นเหลือบพวกเขาปฏิบัติตามคำสาบานและกลัวต่อวันหนึ่งที่ความชั่วร้ายของมันจะกระจายไปทั่วละ และพวกเขาให้อาหารเนื่องด้วยความรักต่อพระองค์แก่คนยากจนเด็กกำพร้าและเฉลยศึก,ออก,กวพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราให้อาหารแก่พวกเจ้าโดยหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทนและการขอบคุณจากพวกเจ้าแต่ประการใดถ้าจริงเรากลัวต่อพระผู้พิบาลของเราซึ่งเป็นวันแห่งหน้านิว้วคิ้วขมวดและแสนสาหาัสดังนั้นอัลลอฮ์จะทรงปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้น และจะทรงให้พวกเขาพบกับความสดชื่นและความปิติและพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาด้วยสวนสวรรค์และไหมแพร์เนื่องจากพวกเขาอดทนมุตีน ف ي ه รนฟีฮาชัมซาวะลาซัมฮรีรา พวกเขาจะนอนเอกเนกอยู่บนเก้าอีน้นวมยาวในสวนสวรรค์พวกเขาจะไม่พบเห็นแสงอาทิตย์และความหนาวเหน็บและร่มเงาของสวนสวรรค์จะปกคลุมพวกเขาอย่างใกล้คิดและผลไม้ในสวนสวรรค์จะถูกโน้มต่ำลงมาใกล้พวกเขา ลและมีภาชนะที่ทำด้วยเงินและแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วใสถูกวนเวียนอยู่รอบๆพวกเขา แก้วที่ทำด้วยเงินโดยพวกเขาจะเติมมันตามสัดส่วนที่พวกเขาต้องการและในสวนสวรรค์น,นั้นพวกเขาจะรับเครื่องดื่มจากแก้วที่ผสมด้วยขิงในสวนสวรรค์น,นั้นมีตาหน้าพุที่มีชื่อว่า สนสลและมีเด็กวัยรุ่นวนเวียนรอบๆคอ,อ,อยรับชายพวกเขาเมื่อเจ้าเห็นพวกเขาเจ้าคิดว่าพวกเขาเป็นไข่มุกที่เรียงรายและเมื่อเจ้ามองไปยังที่นั่นเจ้าจะพบแต่ความสุข และอาณาจาักรอันกว้างใหญ่ไพศาลอาลียฮุมทิยาบุนดุสินคุดรวะอิสตบรักวะฮุลลูอซาวิรมินฟิดดติวะสกาฮุมรับบุฮุมชราบันตะฮูราบนพวกเขามีผ้าสีเขียวทําด้วยไหมละเอียดและผ้าไหมหย,ยาบและถูกประดับด้วยกำไรเงินและพระผู้อภิบาลของพวกเขา จะทรงให้พวกเขาได้ดื่มเครื่องดื่มอันบริสุทธิ์ยิ่งอ um um แท้จริงนี่คือการตอบแทนแก่พวกเจ้าและการบากบั่นของพวกเจ้านั้นเป็นที่ยอมรับด้วยความยินดีอแท้จริง เราได้ประทานอัลกุรอานให้แก่เจ้าเป็นขั้นตอน um ดังนั้นเจ้าจงอดทนต่อการตัดสินของพระเจ้าของเจ้าและอย่าเชื่อฟังผู้ประพฤติชั่ว และผู้ปฏิเสธศรัทธาคนใดในหมู่พวกเขาและจงรำลึกถึงพระนามของพระเจ้าของเจ้าในยามเช้าและยามเย็นและจากส่วนหนึ่งของกลางคืนเจ้าจงสุยูดต,ต่อพระองค์และจงแท้สองสดุดีต่อพระองค์ ในยามกลางคืนอันยาวนานแท้จริงชนเหล่านี้พวกปฏิเสธศรัทธารักชีวิตชั่วคราวและปล่อยทิ้งวันอันหนักหน่วงไว้เบื้องหลังของพวกเขาอ ا أ เราได้บังเกิดพวกเขาและเราได้ทําให้เรือนร่างของพวกเขามั่นคงแข็งแรงและหากเราประสงค์เราจะเปลี่ยนแปลงเอาพวกอื่นเยี่ยงพวกเขามาแทนแท้จริงนี่คือข้อเตือนสติ ดังนั้นผู้ใดต้องการให้เขายึดแนวทางสู่พระผู้อภิบาลของเขาแต่พวกเจ้าจะไม่สมปรารถนาเว้นแต่ที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ แท้จริงเลาเป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปริชายายพระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เข้าสู่ความเมตตาของพระองค์แต่บรรดาผู้อธรรมนั้นพระองค์ทรงเตรียมการลงโทษอันเจ็บปวดไว้สำหรับพวกเขา